ลงประเทศไทยด้วย ไม่ตราบใดที่พี่ยังบังคับฉันฉันจะไม่ลงไป ไม่แต่เธอต้องเป็นนักบินนะ แต่เธอต้องเป็นนักบินนะ ไม่นะพี่รณพีฉันจะเป็นดีไซเนอร์ของหลุยส์วิตตอง
เรื่องนี้อีกแล้วเหรอวะคราวที่แล้วก็สุภาพบุรุษจุฑาเทพคราวนี้ก็สุภาพบุรุษหลงผิดเพศโอ้ตายตายตายป้าเปลี่ยนช่อง
ข้าคือวีรบุรุษแห่งป้ายรถเมล์นี้ป้ายรถเมล์นี้เป็นของข้า เฮ้ออ่ะอ่ะอ่ะ
นาย ข้าขอใส่สักคืนที่ได้ไหม
ไม่ได้ปลาไหลเป็นของข้า ปลาไหลสองตัวจะอยู่ในรูเดียวไม่ได้ ฮะนี่มันปลาไหลฟ้า
มันต้องอย่างนี้ มัน วีรบุรุษป้ายรถเมล์ติดตามชอบ เฮ้ยอะไรนักหนาวะหนังสือเรื่องอะไรอ่ะ
RAMA8
อียะเป็นเด็กรักการอ่าน เฮ้ยไปทำบุญ100 วันพิมพ์ยังอ่ะ
อืมทำ
เฮ้ยกูถามจริงๆเถอะวะมึงยังไม่ลืมพิมพ์อีกวะ พิมพ์ก็เสียไปตั้งนานแล้วด้วยน่าจะมีแฟนใหม่ได้แล้ว ฮัลโหลจ้า จ้าคิดถึงเหมือนกันจ้า ไปกินข้าวกันไหมจ้าจ้า จุ๊บจุ๊บ
คุณกำลังสนใจเรื่องเวลาอยู่นะครับ รู้ไหม การบริการของเรา รับเปลี่ยน รับคืนและย้อนเวลา หรือที่เรียกง่ายๆเราทำทุกอย่างเกี่ยวกับเวลา รู้ไหม ทำไมผมถึงเสนอบริการนี้กับคุณ ก็เพราะคนอย่างคุณ มันเป็นคนจำพวกที่ชอบหมกมุ่นอยู่แต่กับอดีต ทั้งที่เวลาที่ผ่านมา คุณควรที่จะใช้มัน แต่คุณกลับมองไม่เห็นคุณค่าของมัน ผมผสมเพชคุณจริง
ผมว่าคุณนั่งผิดโต๊ะนะครับ ผมว่าคุณไปนั่งที่อื่นดีกว่าตรงนี้เพื่อนผมนั่ง
เฮ้ยมองกับใครวะ แล้วเราดูยังไงเนี่ยไปไหนต่อเนี่ยกินข้าวดีกว่าดูหนังก็ได้แล้วค่อยร้องเพลงต่อ โอเคไหมเนี่ย โอเคนะตามนั้น โอเคเดี๋ยว4 โมงเจอกัน
มันไม่ถึงที่ที่จะย้อนกลับ
ก็อยากให้เวลามันอยู่ตรงนี้ช้า ก็อยากให้เวลามันอยู่ตรงนี้ช้า
มันไม่ถึงที่ที่จะย้อนกลับ หวังว่าคุณจะสนใจในบริการของผมนะ เจอกันอีกแล้วสินะ ดวงของเรามันจึงสมพงษ์กันจริงๆ
เฮ้ยมึงใครมึงการอะไร
ผมไม่ต้องการอะไร ผมแค่มายื่นข้อเสนอให้กับคุณ
เฮ้ยมึงใครกันแน่เนี่ย
โอ้ยตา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 ย ผมต้องเจอคนอย่างคุณอีกเป็นร้อยเป็นพัน จะให้ผมบอกคุณยังไง บ้างก็ว่าเป็นยมทูต บ้างก็ว่าเป็นผู้วิเศษ บ้างก็ว่าผมเป็นเทวดา ก็ไม่รู้สินะ แต่ผมเรียกตัวเองว่า ผู้ควบคุมเวลา ยังไง คุณตัดสินใจได้หรือยังล่ะกับข้อเสนอของผม คุณอยากจะย้อนเวลาไปหา อาป๊า อามา หรืออากง ได้หมด
แล้วกูจะเชื่อมึงได้ยังไง
ของเงี้ยมันต้องพิสูจน์ ว่าแต่คุณน่ะ กล้าหรือเปล่า1 นาทีแลกกับ1ชีวิตของคุณ
ถ้ามึงทำได้อะกูก็ยอม
ผมไม่ชอบจริงๆพวกคนใจถึงเนี่ย เอาล่ะถ้าคุณต้องการ ผมก็จะจัดให้ หลับตา แล้วนึกถึงที่ที่คุณจะย้อนกลับไป คุณจะพาผมย้อนเวลามาทำไมที่นี่ คุณจะให้ผมมาช่วยซ่อมสะพานพระราม8นี่ยังไง แม่ ช่างเป็นความทรงจำที่น่าประทับใจจริงๆ
ที่จริงอ่ะ ผมก็ไม่ได้อยากกลับมาที่นี่หรอก ผมมีความหลังบางอย่าง ทำให้ผมอยากกลับมา ถึงจะแลกกับหนึ่งชีวิตผมก็ยอม
ปกตินะผมก็ไม่ชอบยุ่งเรื่องของคนอื่นหรอก แต่ถ้าคุณให้เกียรติ ผมก็จะฟัง
วันนั้นน่ะมันวันเทศกาล วันที่ผมอยู่เคียงข้างเธอ เฮ้ยงานปลาป่องปีนี้สนุกปะ
สนุกแต่ไม่ชอบอะคนมันเยอะเกินไปอะแออัด
โอ้ยเราชอบปูอัดร้านนั้นอ่ะ
ชอบบ้าและให้เขาทิ้งให้ตลอดที่ไหนชอบไม่กินไปให้หมดหรอก
ก็มันมีแต่แป้งอ่ะ
แล้วตักมาทำไมอะ
อยากกิน
แล้วไหนตุ๊กตาหมีเขาอะไหนบอกจะปาโป่งให้ไง
ปีหน้าได้แน่
ปีหน้าอีกแล้วปีหน้าทุกปีป่านนี้ยังไม่เคยได้ตุ๊กตาหมีของตัวเองเลย
ปีหน้าจริงเฮ้ยดูนู่นดิ
ไหนไม่เห็นมีอะไรเลย
นี่
ทำไมขอแต่งงานเหรอ
บ้าคนบ้าอะไรขอแต่งงานกลางพระราม8
เอองั้นก็ดี
ก็จะขอแต่งงานนั่นแหละ ถ้าตกลงก็ใส่ ไม่ตกลงก็ไม่เป็นไร
น่าจะรู้คำตอบได้แล้วนะ
ยิงเป็นอะไรไหม ใจเย็นนะเดี๋ยวตามคุณมาช่วย หลับนะเพลง ถ้าวันนั้นน่ะ ผมปกป้องเธอได้ คงไม่ย้อนเวลากลับมาวันนี้หรอก
เอาล่ะ เราเสียเวลากันมามากพอแล้ว ถ้าคุณอยากจะย้อนเวลาล่ะก็ ผมก็จะย้อนให้ แต่อย่าลืมนะ1 นาที แลกกับหนึ่งชีวิตของคุณ เฮ้ยน่าเสียดายนะ เราจะไม่ได้เจอกันอีกแล้ว ผมจะให้สิ่งนี้กับคุณ เก็บไว้ดูต่างหน้าที่ยมโลกก็แล้วกัน เอาล่ะ หลับตา แล้วนึกถึงที่ที่จะย้อนกลับไป แต่อย่าลืมนะ1 นาที แลกกับหนึ่งชีวิตของคุณ อยากจะทำอะไรก็รีบๆทำซะ ลาก่อน
ผมขอโทษ ผมจะไม่ทิ้งพิมพ์ไปไหนอีกแล้วนะ
อะไรก็ไม่ได้ไปไหนสักหน่อย
พิมพ์ พิมพ์รู้ไหม ผมอยากให้เวลามันเดินช้าๆ อยู่นี่กับก้าวนานนะพิมพ์
ได้ ร้องไห้ปะเนี่ย
พิมพ์รักผมไหม
รัก ถ้าไม่รักอ่ะ จะแต่งงานด้วยเหรอ ก้าวรู้ไหมว่าก้าวอ่ะเป็นคนที่เขารักมากที่สุดเลยนะ แล้วก้าวรู้ไหมว่าทำไมอ่ะเขาถึงสร้างสะพานพระราม8นี้ขึ้นมา แม้สองฝั่งแม่น้ำอ่ะจะไกลกัน แต่ก็มีสิ่งสิ่งหนึ่งที่สามารถทำให้สองฝั่งอ่ะมาอยู่ใกล้กันได้ นั่นก็คือสะพาน
ต้องไปแล้วนะ เราเจอกันใหม่ ถึงแม้เราจะอยู่ไกลกัน แต่พิมพ์จะอยู่ในใจก้าวตลอดไป
ความจริงนี้ ที่ปวดใจ ทำอย่างไร ก็หมดทางทุ่มเททุกอย่างก็ไม่มากพอจะเปลี่ยนใจเธอ ต้องทนเห็น เธอจากไป
พี่ไม้ เอ็กต้าปะเนี่ย
เฮ้ย ใครวะเฮ้ยตื่นเนาะ
พี่
ตื่น
เอ็กต้าปะครับ
เอ็กต้าเหรอ เฮ้ยไหววะ
พี่ผมตายไปแล้วเหรอเนี่ย
ในเรื่องยังไม่มีฉากตาย นี่เอ็กต้าวะไอ้เบ๊ก มาดูน้อย
ครับพี่
เอ็กต้าวะ
น่าใช่พี่ต้องติดต่อไว้
เออเฮ้ย
มานอนเช้ากันไป
ไปที่อื่นก่อนไอ้เอ๋ไม่ดูแลเลยเว้ย
วันนี้ค่าตัว400นะไปกินข้าวกัน
ไป เฮ้ย เอก พี่ว่าเว้ยไอฉากที่เป็นง้อน้องชายที่สนามเด็กเล่นไร้สาระว่ะ พี่อยากให้แบบว่า ง้อแล้วเราลูดเสาไฟไปด้วยมันดูพี่รู้สึกว่ามันมีมิติกว่าพี่ชอบ
ต้องขายแก่กัน
พี่ชอบ เฮ้ยเพื่อพี่เหรอวะนะ อีกรอบพี่ขอ
เดี๋ยวรอตรงนี้นะพี่ไปตามพี่แป๊บนึงรอตรงนี้นะอย่าไปไหนนะ
ผมจะให้สิ่งนี้ เก็บไว้คุณตัดหน้ายมโลกก็แล้วกัน
แต่ไม่ว่าวันเวลาจะผ่านไปนานอีกสักเท่าไร เธอยังเป็นคนดีคนเดียวในใจที่ฉันยังมี เธอยังคงงดงามฉันยังคงรักเธอ แม้รู้ว่าเธอจะไม่มีทางกลับมา ตื่นมามองดูนาฬิกายังเดินต่อไปเหมือนเก่า และยังคงจะมีแค่เราที่เดินสวนนาฬิกา เธอยังคงชัดเจน เวลาไม่ช่วยให้ลืมเหมือนใครบอกไว้ฉันรู้จากนี้มันไม่มีเธอต่อไป แต่ฉันก็ยังรักเธอ ตื่นจากภาพลวงตา ขึ้น มารู้ว่าเรายังเดียวดาย ตื่นมายอมรับความจริง ว่าชีวิตที่ไม่มีเธออยู่ก็เหมือนตาย ไร้ความหมาย เมื่อฉันไม่มีเธอข้างกายและสุดท้าย ที่ฉันนั้นจะพอทำคือเฝ้ารออย่างคนที่ไร้จุดหมาย แต่ไม่ว่าวันเวลาจะผ่านไปนานอีกสักเท่าไร เธอยังเป็นคนดีคนเดียวในใจที่ฉันยังมี เธอยังคงงดงามฉันยังคงรักเธอ แม้รู้ว่าเธอจะไม่มีทางกลับมา ตื่นมามองดูนาฬิกายังเดินต่อไปเหมือนเก่า และยังคงจะมีแค่เราที่เดินสวนนาฬิกา เธอยังคงชัดเจน เวลาไม่ช่วยให้ลืมเหมือนใครบอกไว้ ฉันรู้จากนี้มันไม่มีเธอต่อไป แต่ฉันก็ยังรักเธอเพราะว่ารักยังคงฝังใจ